เดินดีๆลูก เป็นบูชาไม้ค้ำโพนะคะ 99 บาท เขียนชื่อแล้วก็ ให้ผู้ชายขึ้นไป เอาขึ้นไปวางข้างบน
นี่ นี่มารับตรงนี้
ของอาแพมด้วย
นี่ มาค้ำให้อาตรงนี้ เอา น้ำ ค้ำ เอาน้ำค้ำไว้
พี่เป
ค้ำไว้ตรงนู้น ไม่ ตั้งนู่นตั้งนู่น เอาให้ลงล็อกลงล็อก ลงล็อกเอียงเอียง ลง เสียงให้มันคงนะมันคงไหม ห้ามล้มนะ โอ๊ยไม่สนนักตายแล้ว
แล้วของเราวางไหนนะ โอเค ชัด